ซุมหมู่เจ้าสิมาวันที่ 29 นี่คณะเฮาเนี่ยมาก่อนหมู่แล้ว ที่ภูหินผารีสอร์ทสุดยอดวินัยบุญเจริญต้อนรับหมู่ได้ดีเยี่ยม
มีสถานที่ท่องเที่ยวหม่องใดนะ
สถานที่หม่องเที่ยวมื้อเช้านี่พากันไปตั้งแต่ตี 4ไปชมฟูจิเมืองไทย ฟูจิญี่ปุ่นไปเบิ่งมาแล้วอยู่นี่ก็บ่แพ้ฟูจิญี่ปุ่น สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สวนหินด้วยเป็นไงสวนหิน
สวนหินสวนหินะสวนหิน โอ้มีแตะหมองงามๆสิมาอีกอยู่วันที่ 29ถ้ามีเวลาสิมาหาหมู่หาพวกคือเก่า สำนีเนาะ
อ้าวพร้อม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ภูหินผารีสอร์ทวันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาสำรวจก่อน ว่าภูหินผารีสอร์ทนี้เป็นสถานที่พักผ่อนที่สุดยอด เพราะวินัยบุตรเจริญต้อนรับเพื่อนได้ดีมาก สถานที่กว้างขวางสะดวกสบาย อยากทำอะไรก็ทำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆก็มีมากมาย อีกอย่างถ้าใครอยากเดิน อยาก walk rally ก็ที่ภูป่าเปาะ ไปดูฟูจิเมืองไทยไปดูสามภาคในวันเดียว การันตีว่าสุดยอดจริงๆครับ
อากาศเป็นยังไงอากาศ
อากาศสดชื่น
หนาวหรือยัง
จากข้างนอกอากาศที่ร้อนๆขึ้นมาข้างบน อากาศเย็นต้องได้ห่มผ้าห่มหนาๆเพราะว่าอากาศตอนนี้สุดยอดเย็นสบายครับ
ทุกคนครับวันที่ 29นี่ก็ลองมาเบิ่งครับบรรยากาศใหม่ๆเนาะพวกก็สิต้อนรับหน่อยรับหลายก็จะดูแลพวกทุกคนครับ 29พวกกันเนาะ
โอเค